<coughs> เช้านี้นะครับ อยู่ที่สวนทุเรียนอันนี้ส้มนะครับ ส้มครับนี่เป็นส้มจีนนะครับกำลังออกลูกดกมากเลยครับเนี่ย ส้มจีนครับ ส้มจีนนะครับ <coughs> คือผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่มันก็หัดพูดหัดทำนะครับครับ อ่านี่คือสวนทุเรียนนะครับ แต่ข้างๆนี้สวนทุเรียนนะฮะสวนทุเรียนครับสวนทุเรียน อืมครับสวนทุเรียนครับคือตัดหญ้าแล้วให้น้ำอยู่ครับ ตอนนี้สวนทุเรียนครับ อืม เช้ามาครับ อืม สวัสดีตอนเช้าแล้วครับ สวัสดีครับ อืมทุกคนนี่ก็ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยอ่ากล้วยครับ อืม ทุเรียนครับ ทุเรียนครับผมอืมนี่ก็บ้าน <coughs> บ้านสวนครับ บ้านสวนครับ ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นเอ่อมูซังซังคิงครับ มูซังคิงครับ ผมครับ อืม <laughs> สวัสดีครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเอ่ออะโวคาโดครับอะโวคาโดครับอืมอะโวคาโดครับอะโวคาโดครับตรงนี้ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับครับครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับผม